วิ
Can we practice?
아, 연습.
Okay.
ซ้อมได้ครับ ซ้อมก่อนได้เลย
ให้เขาดิฮะ
แบ่ง
โอเคครับ
แบ่งบ้างครับแบ่ง โอเคนะฮะ
나 이거 진짜 잘한다.
นี่ครับโอเค ให้เวลาซ้อม 30 วิส่งเสียงได้กับ Treasure นะครับ30 วิเริ่มซ้อมได้นะครับ เชิญครับ
Practice.
어, 얘들아. Practice. 오케이, 오케이.
Practice, practice.
So hard.
เออเออเอออุ้ยว้าวว้าวโอ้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 
아, easy, easy.
หมดเวลาอุ้ยว้าวว้าวโอ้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 
아, easy, easy.
หมดเวลา ไม่มีการซ้อมนะครับ ส่งตัวแทนออกมาเป่ายิงฉุบเพื่อเลือก
어, me.
โอเค
오케이. Let's go.
กึกกึก Ready.
Let's go. Yeah. 수수.
Ready, go.
수수.
One, two, three, four, five, six, seven, eight.
Three,
Hey. โอ้
Nice.
ได้ไปทั้งหมด 8 ครั้ง 8 คะแนน คนต่อไปครับ คนต่อไปใครดีครับ
네.
ในทีมเดียวกันคนต่อไป
네?
วีที
ให้ทางนี้เล่นก่อนบ้างครับ
อ้าว
สลับครับ
อ๋อจะสลับ
อ่าครับ
ครับผมอ่ะ
이쪽하고 저쪽.
สลับก็ได้ครับ
오케이, 오케이,
오케이, 오케이, 오케이, 오케이.
오케이.
และเดี๋ยวเราจดคะแนนไว้แล้วเหรอ
จำได้จำได้แหละจำได้แหละแฟนๆก็เยอะ
깨깨.
Ready. เปลี่ยนลูกเปลี่ยนลูก Fighting. Ready, go. One, two, three.
어, 저 relax. Relax.
คนที่สองครับ
오늘 여기까지 하자.
현석, let's go,
먼저 집 갈게요. 먼저 집 갈게요.
7, 2, go.
현석이 형.
7, 2, go.
축구. He's good soccer
Player.
player.
เขาเตะบอลเก่ง
Ready.
บิ
โอเค Ready, ready, go.
Let's go. 2, 3,
4
5
6.
ฟาวฟาวห้า
Five five five
five
five five
เพราะ เรานับแค่ขาข้างเดียวนะ
five
ครับ
Okay, okay, okay. Nice, nice, nice. Good game, good game.
ห้าห้าบวกแปด13
Yeah, 13.
13
30.
โอเค
정우.
อันนี้สองนะครับ
Come on.
정정아 가자.
정정! 정정! Let's go, 정정! Let's get it! Let's get it!
떨어뜨리면서 그래 이러고 끝내면 진짜.
박정정!
야!
오, 좋아, 좋아, 좋아. 와.
Ready Ready go
비켜.
หนึ่งสองสามได้ทั้งหมดสองครั้งนะครับ
Two three
รวมของเก่าเป็นสี่
야, 빌드업, 빌드업.
싸싸.
싸싸.
Good good.
싸싸.
อาซาฮี Ready go หนึ่ง
어?
สองสามสี่ห้าหกเจ็ดโอ้
Three four five six oh six six
หกหก
Oh my god.
โอ้
너 잘하는구나.
บวกกับหกนะ
잘해, 너.
โอ้ย
ครับ
เก่งนะเนี่ย
กลายเป็น19
오케이.
คนต่อไปครับ
할 수 있어.
정방아!
아니,
저 소년다.
너무 잘해, 너무 잘해.
네.
ทำได้ทำได้
아 잘생겼다.
ได้ดีหล่อจังเลย
ตอนนี้
아, 우리 익산 친구들이 이렇게 활발합니다. 할 수 있어, 파이팅!
ทำได้ fighting
You can do it.
Ready go
활발합니다. 할 수 있어, 파이팅!
ทำได้ fighting
You can do it.
Ready go
오케이.
Try.
오케이.
야,
ให้โอกาสอีกครั้งหนึ่ง
좋았다. Nice try. 웃기자.
One more one more
어머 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 어머. Try again.
One more, one more.
야 웃겼다.
그러니까
진짜 인정.
이거 코미디였다.
어, 웃겼어
어, 화이팅!
Ready
화이팅!
둘.
화이팅!
어?
3 4 5
오케이, 오케이.
นะฮะ
อ๋อ
4 บวก
잘했어.
5 ของเก่านะครับ กลายเป็น 9 คะแนนครับ ตามหลังอยู่ 10 คะแนน
잘했어. Let's go, 요시.
최선
ทีนี้อ่ะ
아, 오케이, 오케이, 오케이.
ดีมากครับ
아, 오케이.
두영.
โดยอ
형.
파이팅!
어.
Fighting
화이팅!
Show me what you got.
Let's go, 도영!
오케이, 삐로 청청.
에이,
예. 삐로 청청.
에이.
오케이, let's go.
Ready
파이팅!
go หนึ่งสองสองครั้ง
야, 이미
야.
สองครั้งครับเป็น 11 คนสุดท้ายครับ
ยังไงครับ
Let's go 지훈.
ตอนนี้
지훈!
Boy.
Let's go, G! Let's go,
Let's go, boy.
G!
คุณจีฮุนครับ คุณจีฮุนครับ ตอนนี้คะแนนคุณตามอยู่ 8 คะแนนนะครับ ถ้าคุณทำได้
네.
8 คะแนนเพื่อตีเสมอทีมนู้นที่เขายังไม่เล่นอีก 2 คน
아, 8점이면 되나요?
โอเค 8 ต้องมากกว่า
아, 오케이.
8 โอเค
아,
มอ
Let's go.
Let's go.
화이팅!
화이팅!
จี
Let's go.
화이팅! 준영 화이팅! 화이팅!
화이팅!
지훈아,
Ready
지훈아 그러고 이렇게 하면 더 웃긴 거야.
go.
아니지, 아니지, 아니지.
진짜 웃기다.
말 안 했으면 했는데.
알았어, 알았어.
아.
ถ้าจะตกเลยก็จะสนุกมาก
오케이, 오케이.
오, 오, 오.
No, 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 no.
한 발로만 해야 돼.
아, 한 발.
Yeah.
야, 야.
오케이 오케이.
아, 오케이, 오케이, 오케이.
아.
หนึ่ง
오, 오,
สอง
셋, 넷,
셋,
ห้า
다섯, 여섯.
หก เจ็ด
와!
아까웠다.
น่าเสียดาย
아쉽다.
น่าเสียดายจริงๆน่าเสียดายจริงๆ
진짜 아쉽다.
โอ้โห
Nice.
ได้ไปครั้งนะครับ 18 คะแนนยังแพ้อยู่เลยนะครับ เพราะนั้นครับอีก 2 สมาชิกเล่นได้ตามสบายเลยครับ
역시 그렇죠.
เท่าไหร่นะคิว
คะแนนรวมฝั่งนู้นนะ
It is just variety show.
ครับดีมากครับคือ 18 คะแนนนะครับ จุ๊บจุ๊บมี 19 คะแนนยังไม่ได้เล่นอีก 2 คน
그냥
เพราะนั้นคุณโยชิคุณเล่นสบายๆครับ
편하게
ดอกยังไงก็ได้ครับ ทีมคุณชนะแล้วล่ะครับ Ready
Let's go.
go.
화이팅!
เอิงอ๋อง
아우, 오케이, 오케이.
สองครั้ง
It's good. It's good.
สองครั้งครับเป็น 21 คะแนน
Good, good.
잘했어.
โอเค
야!
Let's go.
야, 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 야.
야, 루토 잘할 수도 있다.
야, 근데 잘하면 어떡해?
อาจจะเก่งก็ได้นะ
화이팅!
루토야, 한 개만 하고 하면 진짜 넌 레전드다.
Ready
รู้ตกเอาแค่ตัวเดียวเอาแค่ครั้งเดียวพอ
go.
오?
4 5 6
오!
โอ้โอ้
7
되게 잘해?
잘한다.
ได้ไปถึง
Wow.
7 คะแนนครับนะฮะรวมสมาชิก
예.
แต่ว่าพวกเราอยากจะ
같이.
photo time ด้วยกันหมดเลยอะครับ
ได้เลยครับ
Together.
เชิญครับ
어떻게 이렇게? 아, 여쭈.
เชิญเลยครับ เราจะ photo time กันทั้งหมด 3 ท่านะครับ
세 가지 포즈 오케이.
오케
เทเชอร์ครับ ถ้าผมเปลี่ยนเป็นอย่างนี้ได้ไหมครับ เราถ่ายรูปตรงนี้หนึ่งช็อต แล้วเราเดินไปข้างหน้าอีกสักหนึ่งช็อต
아, 오케이.
오케이.
Thank you.
와우.
งั้น
여기서 한 장,저 옆에서 한 장.
เอาอย่างนี้ ไหนๆก็ไหนๆอยู่ตรงนี้แล้ว
와.
เราเดินไปข้างหน้าก่อนไหมครับ โอเค
아, 오케이, 오케이, 오케 이.
아, 컵.
อ่ะ
아.
นะฮะ โอเค
Fuck you.
โอเค ถือมือส่งเสียงได้แล้ว โอเค เชิญเลยครับท่าแรก มองไปตรงกลางเลยนะครับท่าแรก โอเคนะฮะพร้อมแล้วหนึ่งสองสามเชิญครับหนึ่งสองสามโอเคหนึ่งสองสามโอเคทีมเมย์ด้านหลังก็อยากได้ครับ โอเคโอเคนะครับหนึ่งสองสามสามโอเคโอเคตรงกลางอีกสักรูปหนึ่งนะครับขอตรงนี้อีกสักรูปหนึ่งโอเค One more, one more photo time. One two three, one two three, one two three, photo time. ขอบคุณครับถือมือส่งเสียงได้เลย
Thank you.
แต่จริงๆแล้วต้องบอกนะครับว่าเวทีต่อไปเนี่ยนะฮะซึ่งจะเป็นโชว์ที่เรียกได้ว่าเป็นสมบัติอันล้ำค่าของ Treasure เลยก็ว่าได้ เตรียมเพลงอะไรไว้ครับสำหรับเพลงต่อไป
좋습니다. 태국에서 이렇게 우리 트레저메이커 분들을 만나서 공연도 하고 또 즐거운 시간 보낼 수 있어서 너무너무 즐거웠어요.
สนุกมากๆเลยที่ได้มาร่วมสนุกกับ
오케이.
Treasure Maker ในเไทยพร้อมกันในวันนี้นะครับ
먹은 Yeah,
모두가 일어나.
오케이. 아직 안 끝났어요. ขอบคุณครับ Bangkok, รักนะ We hope you had a great time. See you soon. Love you.
ทีละคนเลยครับ
네.
ขอทีละคนเลยครับ
이렇게 가까이서 많은 태국 팀 여러분들 볼 수 있어서 너무 즐거웠습니다.
รู้สึกสนุกมากครับที่ได้เจอเทอร์เมไทยแบบใกล้ชิดขนาดนี้ครับ
ไว้จองกันนะครับ
네, 여러분이 너무 뜨겁게 환호해 주신 덕분에 정말 저희도 신나게 무대할 수 있었던 것 같습니다.
เพราะทุกคนให้การต้อนรับที่อบอุ่นขนาดนี้ทำให้พวกเราสนุกสนานบนเวทีได้เต็มที่เลยครับ
네, 틈에 사는 짱 락나.
아, 귀여워.
สนุกจังครับรักนะ
ได้ยินไหม สนุกจังรักนะ เออ
네, 오늘 멋진 모습 많이 보여드리고 싶었는데요. 저희 오늘 멋졌나요?
พวกเราดูเท่ไหมครับ
네, ผมสนุกมากมากเลยครับ
ผมสนุกมาก ๆ เลยครับ โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยว นี่เป็กกี้หรือเปล่าเนี่ย
아, 이제 우리 트메 여러분들 만나서 너무 반가웠고 보고 싶을 거예요. รักนะครับ
ดีใจที่เจอและกลับไปต้องคิดถึงแน่ๆเลยครับ
อ๋อ
진짜 오늘 너무 즐겁고 진짜 행복했습니다, 트메. We will come back soon.
อ๋อ
Soon. จะคิดถึงนะครับ
วันนี้สนุกมากแล้วก็มีความสุขมากๆทีเมย์ครับ
ครับ
오늘 하루가 어떻게 지나가는지 모를 정도로 행복했어요.
วันนี้หนึ่งวันผ่านไปยังไงมีความสุขมากครับ
Thailand Treasure Maker, I love you.
ครับ
트메 กลับบ้านดีนะครับ
네, 시간이 너무 빨리 지나갔어요. 여러분도 그랬나요?
เวลาผ่านไปเร็วจริงๆ ทุกคนเป็นเหมือนกันไหมครับ
อยากมาอีกจังเลยครับ
อยากมาอีกจังเลยครับ
โอ้
저도 이제 태국에서 공연하는 건 처음이잖아요. 그죠? 네. 그래서 또 오고 싶고 되게 즐거웠습니다.
เป็นเวที
อยากมาอีกเร็วๆครับ
เป็นเวทีแรกในเมืองไทยของพวกเราใช่ไหมครับ อยากมาอีกเร็วๆครับ
อยากมาอีกเร็วๆนะครับ โอเคนะจีฮุนครับ
네, 오늘 저희 노래도 너무 잘 따라해 주시고 응원 너무너무 열심히 해주시고 너무 감사하고 트레저 많이 힘 얻어가는 것 같습니다. ขอบคุณมากครับ 짜마잉 นะครับ
ส่งเสียงเชียร์ให้พวกเราเยอะมากๆ แล้วก็ทุกคนร้องเพลงตามได้หมดด้วยนะครับ
ฮะ
ขอบคุณมากนะครับ แล้วก็จะมาอีกนะครับ
เห็นพูดว่าจะมาอีกจะมา
약속도.
แต่ตอนนี้ก็เดินทางมาถึงช่วงท้ายๆของ TREASURE แล้วนะครับ แต่ยังคงมีเวทีที่จะโชว์ให้กับทุกท่านได้ชมกันอีกนะครับเพลงต่อไปคือเพลงอะไรครับ
네, 저희 트레저가 여러분들께 정식으로 선보인 노래죠. 데뷔곡 Boy 멋지게 들려드리도록 하겠습니다.
เป็นเพลงที่พวกเรามาทักทายทุกคนอย่างเป็นทางการครั้งแรกกับเพลง Boy ครับ
สองสามหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามส่งเสียงดังกับ TREASURE
오케이. รักจุ๊บ
Okay, Treasure. Hey, Treasure. Are you ready?